กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คงจะรอคอยกันมานานพอสมควรนะคะ เราไม่ได้เจอกันมาเป็นทั้งครึ่งเดือนเลยนะคะ พี่น้อง <laughs> ซ้อเขียวก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ธันวาคม 67 นะคะ เว้าลาวเว้าไทยแหน่ปนกันไปเนาะ เพราะเราลูกคนไทยแจมอีสานค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ เฮามาอีสานเนาะ เที่ยวกันทางภาคอีสาน คนบอกอยู่ภาคอีสานเลขเขาออกอยู่บางกอกพุ้นพี่น้อง จักสิเข้าสิหลุดก็บ่รู้เนาะ เราไม่มั่นใจในทุกแนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด เราก็เสนอแนะ แนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้อง ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ไม่มีใครฟันธงและการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะ พี่น้อง แต่ความชัวร์มันก็มีในตัวเลขของเขานะคะ พี่น้อง แตกปังทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> เนี่ยเราพูดแบบกักๆ ไม่ให้ขยับจนเกินไปนะคะ หนี้เก่ายังไม่จ่าย หนี้ใหม่ก็ตามมา มันไม่ใช่นะคะ พี่น้อง เฮาต้องให้ได้ทุกงวดนะคะ พี่น้อง อย่าเป็นหนี้เนาะ เล่นแค่พอประมาณ ใช้จ่ายแค่พอสมควรนะคะ ถูกก็ดีใจ ไม่ถูกอย่าเสียใจนะคะ คือเพิ่นว่าได้อย่าหยามเนาะ บ่ได้อย่าหลาบ คือเพิ่นว่าเนาะ ตามตัวนะคะ ในงวดต่อไปนะคะ แต่ถ้าตามเซียนไหนให้ได้เซียนนั้นนะคะ พี่น้อง ตามเซียนไหนให้ตามเซียนนั้นตลอดเลยนะคะ จะไม่หลุดไม่พลาดแน่นอนนะคะ สมมติว่าเลขเข้ามา 3 งวด 4 งวดติดนะคะ งวดที่ 5 ไม่เข้าอย่างเงี้ย ก็อย่าหยุดนะคะ ตามต่อในงวดต่อไปนะคะ พี่น้อง มันบ่เกิน 2 งวดดอก ถ้าหลุดก็ได้นะคะ พี่น้อง เพื่อความไม่น่าเกลียดนะคะ ตามต่อเลยนะคะ พี่น้อง <laughs> เนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาตามตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะ ฝากมาเป็นตัวเลขแนวทางงวดที่ 10 แล้วนะคะ แตกปังนะคะ รอบนี้เข้า 63 ค่ะพี่น้อง เลขของอาจารย์จะเน้นล่างนะคะ แต่มันไปเข้าบนนะคะ นี่แหละ สอเขียวถึงบอกว่าอย่ามั่นใจตัวเลขจนเกินไป ของบ่มีฮากเข้าได้ทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้อง คุณจะมั่นใจการันตีมาบนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เลขมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทุกแนวทางนะคะ นี่เห็นไหม อาจารย์เน้นล่างเม็ดเดียวเห็นไหม มาบนนะคะ พี่น้อง เนี่ยเข้าบนนะคะ 63 นะคะ พี่น้อง ดีแน่แต่เลขแบบไม่ต้องกลับพุ้นละตัวมันดีหลายนะคะ มาแบบไม่ต้องกลับ ฟันธงมาเน้นๆนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ แต่ไอ้บนมาล่างนี่ มาล่างอย่างเดียว มาบนอย่างเดียว อย่าไปเชื่อนะคะพี่น้อง มันต้องไปทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน นี่คือตัวเลขแนวทางนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็มาตรงๆแบบไม่ต้องกลับนี่ชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะ ของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะ มาแบบนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องการเด็ดๆเดี่ยวๆ คู่หนึ่งสองคู่นะคะ มันก็หายากอยู่เด้พี่น้องนะคะ <laughs> จนใจผู้สิคิดหาให้เนาะ แต่ว่ามันก็มีนะคะ ในทุกอาจารย์เราก็พิจารณากันอยู่นะคะ ว่าใครนะคะที่จะมาเด็ดๆเดี่ยวๆให้เราได้นะคะ ก็พิจารณาอยู่นะคะ ทางช่องนะคะ แอดก็ทำงานหนักพอสมควรนะคะ <laughs> หาเซียนแบบเด็ดๆเนาะ โอ้โห เซียนนี่ก็ส่วนมากก็มาหลัก 10 พุ้นเด้บัดนี้พี่น้อง 10 คู่พุ้นเด้บัดนี้ขึ้นนะคะ ห้าคู่หกคู่นะคะพี่น้อง มันก็มีทั้งตัวเด่นและตัวกันตัวรองนะคะพี่น้อง มันก็เป็นมาในสูตรนะ สูตรจะมาหลายตัวไม่หลายตัวมันก็มาในสูตรนะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้นะคะ แต่ที่แน่ๆ มันมาแน่นอนนะคะ <laughs> มันก็บ่รู้ว่าตัวใดมันสิเข้าเนาะพี่น้อง ก็หนักใจอยู่นะคะ ทำงานหนักมากเลยสำหรับแอดนะคะ ถ้าเจอ FC ในลักษณะนี้นะคะ ขอเดียวๆ เด็ดๆ จักคู่สองคู่แน่นะ ว่าซั่นว่า โอ้ย ก็เฮ็ดยากอยู่เด้พี่น้อง คัดกรองเอาแบบละเอียดเลยนะคะ ยิ่งกว่าเครื่องกรองน้ำเลยนะคะ <laughs> กว่าจะได้เซียนเด็ดๆ มาให้เนาะ เราก็มาในรูปแบบนี้แบบไม่ต้องกลับ นี้ของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีมากี่คู่คะ 2 4 6 8 10 10 คู่แบบไม่ต้องกลับ เน้นล่างอย่างเดียว แต่มาบนนะคะพี่น้อง เลขเข้าบนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมในทุกคลิปทุกการแจ้งเตือนในหวยลาวไทยนะคะ ฮานอยตอนนี้ยังบ่ทันมีปรากฏนะคะ เดี๋ยวซอเขียวจะทำเองอยู่นะคะ ฮานอยซอเขียวกับเขาดีดีพี่น้องนะคะ ตอนนี้ได้ยินว่าอาจารย์เซียนสายลับเรานะคะ เซียนดังในหวยฮานอยนะคะ หวยลาวนะคะ ในชุด 12 ตัวเข้าทุกงวดนะคะ ตอนนี้ได้ลาแล้วนะคะ ลาวงการหวยแล้วนะคะ ไปบวชแล้วค่ะพี่น้อง ขออนุโมทนาสาธุกับอาจารย์เซียนสายลับค่ะพี่น้อง อาจารย์เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้วนะคะ ขอให้เดินทางไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ไปอยู่ในสิ่งที่ดีแล้วก็ขอให้ดีให้อยู่ได้นะคะ อย่าได้มีภัยมารพานผจญนะคะ ขอให้พบเจอสิ่งดีๆ ทุกคนไปอยู่ในรูปแบบไหนก็ตาม จะมีมารผจญทุกส่วนเลยนะคะ ไปทางศาสนาก็มีมารทางศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อาจารย์ยุติมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตั้งใจนะคะ เดินทางไปสายธรรม ก็ขอให้ไปในธรรมที่ดีนะคะ อย่าได้มีภัยพาน อย่าได้มีมารผจญนะคะ อยู่ทิศทางไหนก็มีมารผจญ ขอแค่เราร่มๆ เย็นๆ ใจเย็น ใช้สติปัญญาแก้ไขทุกปัญหา ทุกเรื่องราวมีทางแก้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่สายไหนทางใดก็ตามนะคะพี่น้อง ขอให้มุ่งมั่นกับชีวิตและจริงจังกับการเดินทาง ตั้งสติให้ดีนะคะ เราจะทำการใดก็ตามนะคะ ขอให้คิดในแง่บวกเข้าไว้นะคะ อย่าตัดสินใจคนอื่นด้วยการมองหรือคิดเองเออเองนะคะ บางทีสายตาก็โกหกเรานะคะพี่น้อง สายตาเรานี่มองคนอื่นเนี่ย บางทีก็มองผิดนะคะ ในเจตนารมณ์ของเขาเป็นอีกแบบนึง เราก็มองไปอีกแบบหนึ่ง เพราะความคิดของเรา จินตนาการของเราทำให้คนอื่นเขาเสียหายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ อย่าไป อย่าไปสรุปคนอื่นด้วยความคิดของตัวเองและการมองเห็นนะคะ เพราะ <coughs> เราไม่รู้เขาเท่าตัวของเขาเองนะคะ เหมือนเราถ้าเราคิดดีแล้วมีคนมามองเราในแง่ทางที่ผิด มันก็ผิดเจตนารมณ์ที่เราปล่อยออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปมองคนอื่นในด้านลบนะคะ เราต้องคิดเขาในแง่บวกเข้าไว้ คิดถึงใจเขาใส่ใจเราให้มากนะคะ แล้วก็จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะคะ บางทีการมองคนอื่นผิดไปหรือการนินทาว่าสินคนอื่นนี่นะคะ พี่น้อง มันไม่ใช่เป็นการดีนะคะ เป็นการ ตัวเรานี่แหละไม่ดีนะคะ เราไม่ได้คนอื่นที่เขามองเรานะคะ เขาไม่ได้คิดว่า เราเป็นคนดีนะคะ การที่ไปมองคนอื่นแล้วก็นินทาคนอื่น เอาเรื่องไม่ดีคนอื่นมาพูดนะคะ เขาไม่รู้จักเลยว่าบุคคลที่เราพูดไปอ่ะเขาดีจริงหรือไม่ แล้วเขาไม่รู้จักเลยว่าบุคคลคนนั้นจะไม่ดีตามที่คุณพูดไหมนะคะ เขาไม่รู้เลยว่าบุคคลคนนั้นเป็นยังไง แต่คนที่เขารับรู้เรื่องราวที่เราพูดไป คือเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ เราไปเอาเรื่องคนอื่นมาพูดมันไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะ เอาเรื่องตัวเองให้ดีที่สุดก็พอนะคะ คนจะมองที่ตัวเรานะคะ เขาไม่ได้ไปมองคนที่เราพูดถึงนะคะ เพราะเขาไม่รู้จักเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอาตัวอย่างที่ดีมาพูดมาปรับปรุงแก้ไขในตัวเราดีกว่าเนาะ เราเอาสิ่งที่ดีมาใช้อย่าไปเอาในสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นมาพูดแล้วก็มานินทา แล้วก็อย่าเอามาใช้นะคะ ในสิ่งที่ไม่ดีเนาะ ก่อนจะไปว่าคนอื่นไม่ดีดูตัวเราซะก่อนนะคะ การไปยุ่งเรื่องคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ ไปเอาเรื่องคนอื่นมาพูด เขาไม่รู้เลยว่าคุณพูดเรื่องของเขานะคะ นี่ก็เป็นการส่อเจตนารมณ์ของบุคคลที่พูดนะคะ คือไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนที่จะไปพูดเรื่องคนอื่นนะคะ คนอื่นจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ เราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะ เขาจะทำยังไงก็ตามนะคะ พี่น้อง เราก็ ช่วยมองเขาในแง่ดีนะคะทุกคนมีเหตุผลมีต้นสายปลายมานะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสรุปคนอื่นด้วยการมองหรือการคิดเองเออเองนะคะ ฝากไว้ให้เป็นแง่คิดนะคะ พี่น้องยังไงก็ฝากตัวเลขแนวทางของ รัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เตรียมแคปหน้าจอแล้วก็จดเลยนะคะรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ของงวดวันที่2 มกราคม 67 นะคะ รอบนี้เป็นงวดที่ 11 แล้วนะคะ อาจารย์ปล่อยมาเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ จับคู่เด่นให้ 1 2 0 9 0 1 9 0 3 4 1 0 5 6 8 9 7 8 4 5 6 7 และ 54 นะคะ ตัวไหนที่กลับอยู่แล้วไม่ต้องกลับนะคะ ตัวที่ไม่กลับก็คือไม่กลับนะคะ อาจารย์มาอย่างนั้นนะคะ อาจารย์เน้นมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าบนล่างนะคะ อาจารย์เน้นล่างอย่างเดียวซ้อเขียวขอให้ไปบนด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เสี่ยงแล้วก็ไม่ให้ผิดหวังไม่เสียใจนะคะ เลขออกมาเราจะเสียใจนะคะ ถ้าไม่ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่เลขอาจารย์ดีที่ไม่กลับนะคะ แต่ถ้าอาจารย์กลับมาให้แบบนี้แล้ว เราก็ไป ไปกลับตามที่อาจารย์สั่งเลยนะคะ พาทำมายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมบนล่างเลยแล้วกันนะคะ อย่าเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ ตัวเลขมีทั้งไปทั้งกลับนะคะ อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปตามอาจารย์นะคะ ไม่ได้กลับทุกตัวนะคะ พี่น้อง ยังไงก็ทวนอีกรอบนึงนะคะ หวยรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดี 2 มกราคม 67 เน้นล่างเม็ดเดียวนะคะ เรางวด 11 แล้วนะคะ งวดที่ 11 แล้วนะคะ ที่เข้ามานะคะ อาจารย์ปล่อยคู่เด่นให้ 12 09 01 90 34 10 56 89 78 54 67 และ 54 นะคะ อยู่ในนี้อาจารย์จะกลับอยู่มี 90 09 แล้วก็ 01 10 แล้วก็จะมี 45 และ 54 เท่านั้นนะคะ ที่อาจารย์กลับให้เนาะ นอกนั้นไม่ได้กลับนะคะ ก็ไปตามที่ท่านสั่งเลยนะคะ แต่ว่าเน้นอย่างเดียวคือ อาจารย์เน้นล่าง ซอเขียวเน้นให้ไปบนด้วยแล้วกันนะคะ เหมือนตัวอย่าง DNA ที่เป็นมานะคะ จะได้ไม่ผิดหวังกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เป็นแนวทางนะคะ ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ซอเขียวขอฝากไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ